โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ย ผมก็นั่งเล่นเกม Free Fire อยู่นี่แหละครับผมทุกคน แต่ก็คิดได้ว่า เฮ้ย ผมอยากลองแบบรถหลายๆคันมา vs กับ แอร์ดรอป นะผม ซึ่งการที่เราจะทำได้เนี่ย ผมว่าเราหวังพึ่ง แอร์ดรอป จากเกมได้ค่อนข้างยากนะผมว่า ผมก็เลยคิดว่าเราจะใช้เรียก แอร์ดรอป นั่นเองทุกคน นี่เราก็มีนะ โอ้ เก้าร้อย อันเลยทุกคน แบบชิวๆเลยครับ ก็วันนี้ก็คิดไว้ว่าจะใช้รถประมาณ สองถึงสาม คันนะ ก็อยากให้มันเยอะๆแหละครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่า อ่า ไอ้กล่องที่เรียก แอร์ดรอป มาเนี่ย มันจะโดนหมดไหม เพราะว่าดูจากกล่องเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะผมว่า โอเค จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในเกมเลยครับผม โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม เอ้า ทุกคน เลสโซน เฮ้ย มันจะโดนรถผมปะเนี่ย โอ้โห คนคิดว่าโดนปะ ผมเปิดโคโน่ให้รถได้ปะวะ โอเค ไม่รู้จะลงหรือยังนะ เดี๋ยวรอสักพักก่อนทุกคน อะไรครับเนี่ย อุปสรรคแล้วเหรอ ใช่มั้ง โอเคทุกคน เราเปิดโคโน่แล้วนะ โอเค กันได้ปะวะ แต่มันก็ครอบคลุมทั้งสี่คันเลยนะทุกคน อุ๊ย ระเบิดลงแล้วทุกคน โอ้โห โคโน่ผมหมดแล้ว เฮ้ย ขอให้ไม่โดน ขอให้ไม่โดน เฮ้ย น่าจะไม่โดนแล้ว น่าจะรอดแล้วนะทุกคน โอเค บุญเรายังมีอยู่เว้ยทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เกือบจะใช้ได้แล้วนะ โอเค รอก่อนยังใช้ไม่ได้ เร็วสิเพื่อน เร็วสิ โอเค โดนไปแล้วทุกคน ตอนนี้ รอสักแป๊บนะ แต่ว่าขอเคลียร์สถานที่แป๊บนึง ผมแบบพยายามจะเอารถให้มันใกล้กันมากที่สุดนะ เพื่อที่จะได้โดนหลายคันมากที่สุดนะ ลิ้นพันหมดเลย มายังวะ เอ้ย ทุกคนมาแล้วเห็นปะ มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้วทุกคน โอเค โอเค ทุกคนกำลังลงมานะ เฮ้ย ไหน เอ้ย นี่ไง มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ระเบิดกี่คันวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว กี่คันนะ สองคันนะผม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ควันขึ้นนะ โอ้โห ก็เกือบพังนะดูดิ อย่างที่ผมคิดไว้เลยนะผม คือกล่องไอเนี้ย กล่องเรียก แอร์ดรอป เนี่ย มันมีขนาดค่อนข้างเล็กนะ มันก็เลยระเบิดได้ไม่หมดนะครับผม ก็นะ ถือว่าสำเร็จนะผมคลิปนี้ แต่ผมอยากลองกับ Bigfoot มากนะ เออ อยากแบบลองกับ Bigfoot มากๆ แต่ก็พยายามทำอยู่นะ แต่หาไม่เจอสักทีนะผมทุกคน โอเค ยังไงก็คลิปหน้าจะทำให้ได้นะผม นี่ออกตัวไว้ก่อนนะผม โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ก็แค่นี้แหละ ขอตัวไปยิงคนก่อนนะ นะ ไหนก็เล่นละ ขอยิงนิดนึงนะ